ปีนี้ลูกชายอายุห้าขวบใช่ไหม
ค่ะ ฉันคิดว่าคราวนี้เขาป่วยหนัก แต่โน้ตไม่น่าจะรอดมาได้ แต่หมอบอกว่าที่รอดมาได้ก็เพราะว่าโชคดีมากจริงๆ
ยังหรอกนะ กรรมมันยังไม่หมด อย่าลืมทำบุญมากๆนะ ลูกชายจะมีเคราะห์หนัก
เคราะห์หนัก เคราะห์อะไรคะหมอ
ทั้งเรื่องเจ็บป่วยแล้วก็อุบัติเหตุหนักๆ ปีนี้รอดมาได้ แต่ปีต่อไปเนี่ยยังไงก็ต้องระวังต้องระวังทั้งเรื่องเจ็บป่วยหนักและอุบัติเหตุหนักๆ โดยเฉพาะช่วงอายุที่ตกเลขห้า
เลขห้า
ทำบุญเยอะๆนะ อาจจะช่วยได้
ปีนั้นผมรีบเคลียร์งานที่ผมต้องทำให้เสร็จล่วงหน้า แล้วลางานเพื่อบวช ตอนบวชผมตั้งใจศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ผมได้เรียนรู้ถึงความไม่แน่นอนของชีวิต ที่สำคัญ ผมได้เรียนรู้ถึงกฎแห่งกรรม ที่เรามีกรรมหรือสิ่งที่เราทำไว้เป็นที่พึ่งของตัวเราเอง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมทำอะไรเอาไว้ ชีวิตผมถึง เหมือนมีอาถรรพ์กับเลขห้า หรือว่าเลขห้านั้น มีอาถรรพ์กับชีวิตของผมจริงหรือเปล่า แต่สิ่งที่ผมได้จากการบวชก็คือ ความไม่ประมาท มีสติในการดำเนินชีวิต ปีนี้ผมอายุสามสิบสี่แล้วครับ ถามว่า ผมกลัวไหมกับเลขห้าที่จะมาถึงในปีหน้า ผมยังกลัวอยู่ครับ แต่ ผมตั้งใจจะทำความดี และใช้ความดีที่ผมทำ เป็นที่พึ่งให้ตัวผมเอง
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าอายุที่ตกเลขห้าจะสามารถส่งผลให้เกิดสิ่งร้ายๆขึ้นกับชีวิตของคนคนหนึ่งได้มากขนาดนี้ค่ะ
และไม่ใช่ตัวเลขที่เกี่ยวกับอายุอย่างเดียวนะสิครับ ยังมีเลขห้าที่เกี่ยวข้องกับสิ่งอื่น ที่ดูเหมือนว่าจะทำให้เกิดเคราะห์ร้ายกับผู้ชายคนนี้อยู่เสมอเลย
หรือที่เขาบอกกันว่าอาถรรพ์ของตัวเลขนั้นจะเป็นเรื่องจริงขึ้นมาคะ
เราต้องมาถามผู้รู้กันแล้วล่ะครับ พระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสธิพโลจากวัดนาป่าพงครับ นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
นมัสการค่ะ
อาจารย์ครับมีคำถามอีกแล้วครับ ว่าอาถรรพ์ของตัวเลขมีจริงหรือเปล่า แล้วก็เพราะอะไร เหตุร้ายหรือว่าโชคร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนนี้มักจะมีเลขห้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอครับ
คิดว่าคงเป็นเหตุปัจจัยนะ ด้วยความบังเอิญหรือว่ามันไปตรงกันพอดีนะ
ครับ
เพราะว่า เรื่องของตัวเลขเรื่องของดวงดาวนะเรื่องของการเปลี่ยนชื่อเสียงหรือสกุลอะไรเนี่ยนะพระเจ้าไม่ได้เคยบัญญัติว่า ว่ามีผลต่อระบบชีวิตของเรานะแต่จริงๆแล้วตัวเราเนี่ยมีผลต่อดวงดาวนะ
ครับ อืม
ที่พระเจ้าเคยบัญญัติว่าถ้าคนทุศีลเนี่ยนะถ้าผู้ปกครอง ทุศีลจะเป็นเหตุให้ อมาตย์ข้าราชการนะ พ่อค้าเกษตรกรเนี่ยทุศีลตามกันมาเป็นลำดับเลยและเมื่อทุกคนในโลกเนี่ย ทุศีลมากขึ้นเนี่ย จะเป็นเหตุให้ระบบของดวงดาวเนี่ยเดินแปรปรวน นะเป็นเหตุให้ฤดูกาลเนี่ย มันไม่สม่ำเสมอนะ ทำให้ฝนตกไม่สม่ำเสมอ พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยจะ สุกแก่ไม่สม่ำเสมอกันออกดอกออกผลนะไม่ตรงตามเวลานะ เป็นเหตุให้มนุษย์เนี่ยไปกินผลไม้นะหรืออาหารที่มันไม่สมบูรณ์ เป็นเหตุให้เกิดความ ทุพพลภาพของมนุษย์แล้วก็อายุสั้นผิวพรรณทราม นะนี่คือเหตุปัจจัยของการอายุสั้นของมนุษย์ ตัวมนุษย์เองต่างหากที่มีผลต่อดวงดาวทั้งหลาย นะทำให้ระบบที่มันเคยเป็นปกติเนี่ยมันระส่ำระสาย ไม่เคารพในกฎระเบียบของสังคมที่ตั้งเอาไว้ นะทำให้เกิดมลภาวะเกิดปฏิกิริยาเรือนกระจกอะไรต่างๆที่เราศึกษากันอยู่อย่างเงี้ยนะ มีผลต่อโลกนะ
อ๋อ ก็เกิดจากการทุศีลหรือว่าผิดศีลศีลนี่คือศีลห้าหรือเปล่าคะ
อ่าฮะ ใช่ ศีลห้านี่ก็คือศีลห้า
สำหรับฆราวาส
ใช่ สำหรับฆราวาสใช่
อืมค่ะ
เพราะเป็นการที่ไม่เบียดเบียนกันนะและเป็นการทำให้ชีวิตเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก
ค่ะ
นะอืม
ค่ะ
อ่ามีคำถามนิดนึงครับเรื่องศีลห้าอย่างบางเพื่อนผมบางคนเนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยคิดอย่างเดียวไม่ได้ทำ
ค่ะ
อ่าฮะ
ซะหน่อย
อ่าฮะ
ไม่เห็นจะผิดเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นผมบอกว่าไปเจอเงินหล่นอยู่ผมเพื่อนผมก็จะเก็บผมก็บอกว่าอย่าไปเก็บไม่ใช่ของเราอย่าไปเก็บ
อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกก็เก็บได้นี่ไม่เห็นเป็นไรเลยบอกไม่ได้ไม่เก็บอย่าไปเก็บแล้วจนสุดท้ายก็คือไม่ได้เก็บแล้วก็มาเถียงกันว่า
อ่าฮะ
บอกว่าอย่างนี้ไม่ดีนะผิดศีลเพื่อนผมก็บอกว่าผิดยังไง
อ๋อ
คิดอย่างเดียวไม่ได้เก็บนี่นาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อือฮึ
ในเรื่องของความคิดอย่างนี้นี่ถือว่าผิดศีลอ่าทุศีล
ทุศีล
อ๋อ
ด้วยไหมครับอะไรครับ
อ่าฮะ คือศีลเนี่ยเป็นบัญญัติศัพท์ที่ใช้เฉพาะเรื่องกายกับวาจา
ครับ
ดังนั้นข้อปฏิบัติกายกับวาจาเนี่ย จะถูกเรียกว่าศีลนะ
ครับ
นั้นไม่ผิดศีลก็คือไม่ผิดข้อปฏิบัติกายกับวาจา แสดงว่าถ้าถ้าเพียงแค่คิดเนี่ย ยังไม่มีความผิด นะ
ครับ
แต่การแค่คิดเนี่ยเรียกว่าเป็นอกุศล บาปได้เกิดขึ้นแล้ว
ครับ
หน้าที่เราคือรีบละ ละวางไปให้ไวที่สุด
อืม
นะ เพราะแค่การคิดอกุศลขึ้นมาเนี่ยนะนั่นคือวิญญาณเนี่ยไปตั้งอาศัยในนามธรรมนั้นแล้วถ้าร่างกายแตกทำลายปั๊บเนี่ยเราจะได้พบอันเป็นอบายทุกติวินิบาต
ครับ
อย่างนี้ ดังนั้นการคิดอกุศลขึ้นมาครั้งหนึ่งเนี่ยคือส่งผลแล้วทันที พุทธเจ้าจึงบอกว่ากรรมหรือเจตนาเนี่ยทางใจเนี่ยมีผลมากที่สุด นะพุทธเจ้าจึงบอกว่าถ้าเราคิดเรื่องอกุศลขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้รีบทิ้งอกุศลนั้นให้ไวที่สุด
ในเรื่องเนี่ยค่ะหมอดูจะแนะนำบอกว่าให้ชายคนนี้เนี่ยไปทำบุญเยอะๆแล้วก็
อ่าฮะ
เวลาเป็นเพศปุ๊บเขาก็รีบบวชทันทีเนี่ยค่ะก็เลยทำให้ไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้นอีกกับชีวิตของเขาในช่วงนั้นอันนี้แปลว่าการทำบุญถือศีลเนี่ยค่ะจะสามารถช่วยลดเคราะห์หนักได้จริงๆหรือเปล่าคะ
อือฮึ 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 เอ่อ เหมือนกับเป็นการเลื่อนเลื่อนออกไปนะอย่างที่พุทธเจ้าบอกว่ากรรมที่จะส่งผลในปัจจุบันทันที โยมทำกรรมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้บางทีมันยังไม่ส่งผล เพราะวิบากของกรรมเนี่ยจะมีสามระดับ วิบากที่ส่งผลในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบัน วิบากในอุปปัชชะคือเวลาถัดมา และวิบากในอัปปปริยายะคือเวลาถัดมาอีกนะ นี่คือวิบากของกรรมสามระดับ ดังนั้นถ้าเราต้องการทำกรรมแล้วให้ส่งผลในปัจจุบัน โดยกรรมไม่ดีเนี่ยไปคอยก่อนทีหลัง ก็คือให้ทำสมาธิ น้อยลงมาก็คือรักษาศีล น้อยลงมาอีกก็คือทำทาน นะ การให้ทานกับคนเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยพุทธเจ้าบอกสู้ให้กับพระโสดาบันองค์เดียวไม่ได้การให้กับพระโสดาบันร้อยองค์ก็สู้ให้กับพระสกทาคามีองค์เดียวไม่ได้ ไล่ไปจนถึงพระอรหันต์องค์เดียว และการให้ทานกับพระอรหันต์ร้อยองค์ก็ยังสู้สร้างกุฏิครั้งเดียวไม่ได้การสร้างกุฏิร้อยครั้งก็ยังสู้ รักษาศีลครั้งเดียวไม่ได้ เห็นนะการรักษาศีลครั้งเดียวเนี่ยมากกว่าเป็นร้อยเป็นพันเท่าของการให้ทาน และรักษาศีลร้อยครั้งก็สู้ทำสมาธิครั้งเดียวไม่ได้ ทำสมาธิยิ่งได้มากขึ้นไปอีกนะ อันนี้ก็ก็เป็นคำแนะนำที่ที่ถูกอยู่ที่ให้เราไป สร้างบุญกิริยาอย่างนั้นนะก็เป็นเหตุให้กรรมทั้งหลายเนี่ยมันที่ไม่ดีเนี่ยไปรอส่งผลทีหลังนะกรรมที่ดีก็มาส่งผลก่อน
ครับ และอย่างนี้อย่างผู้ชายคนนี้นะครับที่ มีความเชื่อเรื่องเบญจเพส
อ่าฮะ
หรือมักจะเกิดเคราะห์ร้ายต่างๆในช่วงอายุที่มีตัวเลขนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่าฮะ
พระอาจารย์มีวิธีแนะนำอย่างไรไหมครับให้เขาดำเนินชีวิตได้อย่างสบายใจว่าตัวเลขหรือว่าเบญจเพสไม่ได้เป็นตัวกำหนดเคราะห์หรือว่าโชคร้ายในชีวิตครับ
ก็คืออยากให้เขาได้ศึกษาคำสอนของพระศาสดา
ครับ
ให้มากขึ้นมีศรัทธาในพระศาสดาให้มากขึ้นว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย เป็นผู้รู้ผู้เห็นผู้เป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่อง
ครับ
และได้บัญญัติสิ่งต่างๆออกมา อย่างชัดเจน ประกอบด้วยเหตุผลนะ ดังนั้น สิ่งที่จะมีผลต่อเราเนี่ยคือการกระทำทางกายวาจาจิตของเราโดยตรงเลย
ครับ
นะจะไม่มีสิ่งอื่นมาบันดาลนะซึ่ง ใครมีความเห็นว่ากรรมหรือสุขทุกข์เนี่ยเกิดจากผู้อื่นบันดาลหรือสิ่งอื่นบันดาลเนี่ย จะเป็นมิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่ง นะนั้นเราจะไม่เดินเข้าไปสู่มิจฉาทิฏฐิแบบนั้น นะ ดังนั้นทุกคนจะต้องรู้ว่าการกระทำทางกายวาจาจิตของเราคือวิธีแก้กรรมที่ถูกต้อง นะ ไม่งั้น โจรก็จะห้อยผ้าเต็มคอเลยเสร็จแล้วก็ไปปล้นมาแล้วก็บอกว่าขอให้รอดจากตำรวจนะคิดว่ารอดแน่นอนเลยเพราะมีผ้าเต็มคอเลยนะ ดังนั้นถ้าเขา รู้ในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยเขาก็จะไม่ไปกระทำการปล้นการฆ่า นะเขาจะรู้ว่าการปล้นฆ่านั้นจะส่งผลไม่ดีต่อเขา ทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคต ดังนั้นเขาก็จะต้องมาฝึกการกระทำทางกายวาจาจิตที่ดีที่ถูกต้องนะ
พระอาจารย์คะแล้วอย่างนี้การห้อยพระอย่างเงี้ยค่ะการที่พกเครื่องรางของขลังต่างๆเนี่ยค่ะจริงๆแล้วมีผลอะไรกับชีวิตของเราบ้างไหมคะ
อ่าฮะ มีผลไหมสิ่งนั้นเนี่ยไม่ไม่มีผลในเรื่องการส่งผลในเรื่องของกรรม หรือสุขทุกข์นะแต่จะมีผลในเรื่องของ ศรัทธาที่เรามี จะทำให้เราเกิดปิติเกิดความสุขขึ้นมาอย่างนี้นะ จะเกิด สตินะว่า เราเนี่ย นึกถึงสิ่งที่เราเลื่อมใสอย่างใดอย่างหนึ่ง นะปิติจะเกิดสุขจะเกิดขึ้นมานะเป็นเหตุให้เราเนี่ย ถ้าตายไปเนี่ย สามารถเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ได้นะ แต่สิ่งนั้นเนี่ย ไม่ได้เป็นที่พึ่งที่แท้จริงของเรา นะพุทธเจ้าบอกว่ามนุษย์เป็นอันมากเนี่ยเมื่อถูกภัยหรือความกลัวคุกคามแล้ว ก็ไปถือเอา สวนป่าศักดิ์สิทธิ์บ้างรุกขเจดีย์บ้างป่าไม้บ้างเป็นสรณะ พระองค์บอกว่านั่นไม่ใช่สรณะคือที่พึ่งอันเกษมนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุด เขาอาศัยที่พึ่งเหล่านั้นแล้วเนี่ยไม่สามารถหลุดพ้นไปจากความทุกข์ได้ นะ แต่ถ้าผู้ใดมาพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยเป็นสรณะเนี่ยเขาพ้นจากทุกข์ได้ แต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ รูปปั้นรูปหล่อแค่นี้แต่เป็นการเข้าถึงคำสอนของพระศาสดา ว่าให้ประพฤติกายอย่างไรวาจาอย่างไรจิตอย่างไร นะ คุณงามความดีถึงจะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นพระก็เป็นเพียงเครื่องให้เราระลึกถึงนะพระรัตนตรัยแล้วก็ เดินเข้าสู่การประพฤติปฏิบัติตามคำสอนที่พระองค์เคยบอกสอนเอาไว้ นะ
อืมก็วันนี้เราก็ได้คำตอบที่โอ้โหทำให้เราได้เข้าใจอย่างชัดเจนเลยนะคะว่า
ครับ
ในชีวิตเราเราควรจะประพฤติปฏิบัติยังไงในเรื่องความเชื่อ
อือฮึ ครับ
ที่บางทีก็กลายเป็นตัวที่มากำหนดจิตของเราเอง
ใช่ครับจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราประพฤติตัวเราเองให้
นะคะ ค่ะ
ถูกต้องอยู่ในศีลธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ
ต้อง ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์คึกฤทธิ์อย่างมากเลยนะคะ
ครับผมและเช่นเคยครับทางรายการเรามีของ ที่ระลึกจะมอบถวายพระอาจารย์ครับเป็นสมุนไพรปรมะครับ และช่วงหน้านะครับกลับมาพบกับคุณเอ๊ะในเรื่องราวของความศรัทธาที่เปลี่ยนชีวิต ความเชื่อที่มีอิทธิพลและแรงบันดาลใจที่จะทำชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นในช่วงทางศรัทธาครับ
มีข้อมูลที่น่าสนใจว่าพีระมิดเป็นรูปทรงที่ดึงดูดออร่า อะไรคือออร่า
ครับ
ออร่าก็คือปราณ ผู้ที่ปฏิบัติอย่างเนี้ย
ครับ
นะฮะเชื่อว่าจะมีสมาธิ ได้เร็วขึ้นจะรวบรวมจิตใจให้สงบให้นิ่งได้มากขึ้น
อืม
ก็มีคนทดลองทำเยอะนะครับ
อ๋อ มีคลื่นอะไรสักอย่างมารวบรวมไว้อยู่จุดตรงกลางเวลาเราดึงขึ้น
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ?